สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ พี่เกษตรจะพาเพื่อนๆมา ดูสวนมะนาวนะคะ อันนี้ เจ้าของสวนเขาก็จะมีการตอนกิ่งไว้ด้วยนะคะ จะเป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะคะทุกคน ลูกก็จะติดเต็ม ช่วงนี้มะนาวก็จะมีราคาเนาะ เจ้าของสวนเขาก็จะ ทำการตอนไว้นะคะ ทุกต้นเลย ก็จะปลูกแบบผสมผสานจะมีต้นกล้วยด้วยอะไรแบบนี้นะคะทุกคน นี่ ก็จะตอนไว้เยอะมากเลย อันนี้ก็จะมีแบบ ใส่วงไว้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นมะนาวของคุณทรนะคะ เจ้าของสวนชื่อคุณทร อันนี้จะเป็นกล้วยเตี้ยนะคะเพื่อนๆ คุณทรเขาจะ ตัดหน่อกล้วยออกนะคะ เพื่อจะปรับ สถานที่นะคะ เพื่อจะให้กว้าง ก็เลยมาดูต้นกล้วยจะเอาไปให้วัว อันนี้มะนาวนะคะ ของคุณทร ดกมากเลย คุณทรเขาก็จะตอนไว้ ทุกต้นเลยนะคะ แต่เดี๋ยวพี่เกษตรจะนำกิ่งไปทำควบแน่นนะคะ กิ่งไปทำควบแน่นนี่ก็จะใช้กิ่ง ประมาณนี้นะ ไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะทุกคน นู่น กล้วยหวีเบ้อเร่อเลย นี่ก็คือการการตอนนะคะ ติดรากแล้ว